RB Leipzig หรือชื่อเต็มว่า Red Bull Leipzig ไม่ใช่สิ Rasenballsport Leipzig หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดเหมือนผมครับว่า RB ย่อมาจาก Red Bull ใช่ไหมครับ นับตั้งแต่กลุ่มทุนจาก Red Bull เข้ามา take over สโมสรนี้ไป ก็เต็มไปด้วยกระแสดราม่าต่างๆ และกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่รับคำวิจารณ์จากแฟนบอลเป็นอย่างมากเลยครับทำไมถึงเป็นเช่นนี้ วันนี้ Full Time Story จะมาเล่าให้ฟังกันครับ สนับสนุนโดย Just Modern Glue Gel เจลเซ็ตผมสุดเท่ อยู่ทรงยาวนานตลอดวัน สโมสร RB Leipzig ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ก่อตั้งมาแค่ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เท่านั้นครับ เมื่อกลุ่มทุนจาก Red Bull ด้วยเงินจำนวนมหาศาลได้เข้าไปซื้อสโมสร เอส เอส วี Markranstädt ในลีก ห้า และได้ทำการรีแบรนด์สโมสรใหม่หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนสีเสื้อของสโมสรให้มาเข้ากับ branding ของ Red Bull นั่นเอง แต่ในขั้นตอนในการรีแบรนด์นี่แหละครับที่สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากครับ อย่างแรกเลยกฎของลีกเยอรมันระบุไว้ว่าห้ามมีชื่อของสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนใดๆในชื่อของสโมสรนั้นๆครับ ทาง Red Bull ก็ได้ปฏิบัติตามกฎนี้แหละครับด้วยการตั้งชื่อสโมสรเป็น RB Leipzig แต่ตัว RB ไม่ได้สื่อถึง Red Bull นะครับ แต่คือตัวย่อของคำว่า Rasenballsport ซึ่งหากแปลตรงตัวคือกีฬาบอลบนหญ้านั่นเอง ประเด็นที่ สอง ครับ คือเรื่องของตราโลโก้สโมสรครับ ในอาณาจักรสโมสรฟุตบอลของ Red Bull ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอฟ ซี Red Bull Salzburg หรือ New York Red Bulls ต่างก็ล้วนแล้วมีรูปกระทิง สอง ตัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Red Bull อยู่บนตราโลโก้ของสโมสรครับ แต่ด้วยกฎของลีกเยอรมันที่ห้ามสโมสรนำตราโลโก้ของแบรนด์ต่างๆ มาใส่ไว้ในโลโก้สโมสรด้วยนั้น ทาง Red Bull ก็ได้ปฏิบัติตามเหมือนกันครับ แต่ด้วยการเปลี่ยนเฉดสีและรูปทรงของตัวกระทิงนั่นเอง และกฎสุดท้ายครับที่ทำให้ทางสโมสรได้รับกระแสดราม่าไม่น้อยเลยก็คือกฎ ห้าสิบบวกหนึ่ง ครับที่ทุกสโมสรของบุนเดสลีกาต้องปฏิบัติตามครับ หากใครยังไม่ทราบว่ากฎ ห้าสิบบวกหนึ่ง คืออะไร สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ ทางสโมสร RB Leipzig เองก็ไม่ได้ปฏิเสธในการปฏิบัติตามกฎข้อนี้นะครับ แต่สิ่งที่ทางสโมสรทำอาจจะทำให้แฟนบอลหลายๆคนเกิดข้อสงสัยขึ้นมา ในสัดส่วนของผู้ถือหุ้น ห้าสิบบวกหนึ่ง ที่ถือโดยสมาคมสมาชิกของสโมสร RB Leipzig ก็มีจำนวนน้อยกว่าหลายๆสโมสร เช่นไบเอิร์นมิวนิกครับที่มีสมาชิกมากกว่า สามแสน คน และในบรรดาสมาชิกของ RB Leipzig นั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Red Bull นั่นเองครับ ด้วยเหตุผลต่างๆ เหล่านี้ทำให้แฟนบอลทั่วประเทศต่างรู้สึกว่าเป็นการทำลายธรรมเนียมและวัฒนธรรมสโมสรฟุตบอลของประเทศหรือเปล่า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการเข้ามาของ Red Bull นั้นได้มีส่วนยกระดับการแข่งขันในลีกของประเทศด้วย แถมยังมีส่วนช่วยในการเพิ่มขีดความสามารถของสโมสรจากเยอรมันตะวันออกให้สามารถแข่งขันได้กับทีมส่วนใหญ่ที่มาจากเยอรมันตะวันตกด้วยเช่นกันนะครับ